สวัสดีจ้า วันนี้พวกเรากำลังเดินทางไปงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการของโรงพยาบาลบางมด เอสเธติก จัดงานเปิดตัวแบบ Exclusive Grand Opening เลยนะคะ โรงพยาบาลแห่งใหม่อย่างเป็นทางการภายใต้คอนเซปต์ฉีกกฎความสวยด้วยตัวตนใหม่ในแบบคุณ โดยได้รับเกียรติจากนายจรัลธาดา กรรณสูต องคมนตรีและแขกผู้มีเกียรติหลากหลายแขนงเข้าร่วมแสดงความยินดีในครั้งนี้ด้วยค่ะ ภายในงานนายแพทย์สุรสิทธิ์อัศดามงคล
การทำเรื่องของ skin laser ครับแขนงผิวหนังแล้วก็มีเรื่องของการดูแลสุขภาพองค์รวมครับนั่นคือศาสตร์ของ
แพทย์เฉพาะทางทางด้านศัลยกรรมตกแต่งและเสริมสร้างใบหน้า
anti aging ด้วยเพราะฉะนั้น
ประธานกรรมการบริหารโรงพยาบาลบางมด
ผมเชื่อว่าถ้าเกิด
และโรงพยาบาลบางมดเอสเธติค
คนไข้คนหนึ่งเดินเข้ามาครับมารับบริการถ้าเขาได้ความ
และนายแพทย์ธนัญชัยอัศดามงคล
ครบถ้วนครับคือบางคนเนี่ยยังไม่จำเป็นต้องผ่าตัด
แพทย์เฉพาะทางทางด้านศัลยกรรมตกแต่งและ
ของ
CEO โรงพยาบาลบางมดเอสเธติค
ก็มาใช้ แล้วทำให้
ร่วมพูดคุยถึงแนวคิดวิสัยทัศน์ในการพัฒนาโรงพยาบาลสู่ระดับสากล
ผมก็เป็นรุ่นแรกๆของเมืองไทย ที่จะนำเอา
พร้อมกันนี้ยังได้เปิดตัวคุณลูกเกดเมธานีกิ่งโพยม
ความรู้ทางด้าน
นางแบบนักแสดงและพิธีกร ในฐานะหนึ่งในไอคอน ที่สำคัญนะคะ ถือเป็นพรีเซนเตอร์นั่นเอง รวมถึงเปิดตัวทีมแพทย์มากความสามารถของโรงพยาบาลอีกด้วยค่ะ
ตื่นเต้นมาก
โดยงานในครั้งนี้นะคะ บอกเลยว่า มีแขกผู้มีเกียรติไปร่วมงานแบบเยอะมากๆ โห เป็นที่น่าปลื้มใจสุดๆเลยนะคะ และเดี๋ยวเราไปฟังบทสัมภาษณ์กันนะคะ
จนมาสู่บางมดเอสเธติคเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็จากโรงพยาบาลบางมดครับเราเปิดให้บริการมา 40 ปีแล้วนะครับ ตอนนี้ครับวันนี้ก็เป็นวันดีครับเราก็มีได้เปิดโรงพยาบาลใหม่นะครับชื่อว่าบางมด Aesthetic Hospital นะครับเราอยากให้เป็นโรงพยาบาลที่ครบวงจรครับทั้งในเรื่องของการทำศัลยกรรมความงามนะครับเรื่องของ skin laser แล้วก็เรื่องของการดูแลสุขภาพเป็น anti aging ด้วยนะครับในอนาคตนะครับเราอยากจะให้โรงพยาบาลแห่งนี้ครับเป็นต้นแบบครับที่จะนำพาประเทศไทยครับพัฒนาวงการแพทย์นะครับแล้วก็พัฒนาวงการความงามครับเราอยากจะให้ในอนาคตครับประเทศไทยเราเป็น Aesthetic Hub นะครับแล้วก็เป็น Aesthetic Tourism ซึ่งหมอเชื่อว่าถ้าเราทำได้สำเร็จนะครับก็จะช่วยพัฒนาประเทศไทยให้ได้อย่างมากเลยนะครับ
ค่ะความเป็นตำนานของบางมดยังคงอยู่ยังไงบ้างคะ
ก็ประสบการณ์ของเราครับจากที่เราเคยทำเรื่องของความงามที่โรงพยาบาลบางมดมา 40 ปีครับก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับก็คือจะทำยังไงก็ได้ให้คนไข้ที่มารับบริการครับได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะครับแผลเล็กหายเร็วแล้วก็ดูเป็นธรรมชาตินะครับอันนี้ก็เป็น คอนเซปต์ที่เราจะทำต่อเนื่องนะครับ
ค่ะแต่ว่าในวันนี้ก็คือเราได้มีแบบ iconic presenter ของตัวเองด้วยเป็นยังไงบ้างคะทำไมถึงเป็นแบบพี่ลูกเกด
ใช่ครับ จริง คุณลูกเกดนี่เป็นเรียกว่าเป็น iconic เลยครับเพราะว่าไลฟ์สไตล์ของคนสมัยใหม่ครับจริงๆก็คือรูปร่างหน้าตาดีอยู่แล้วครับอย่างคุณลูกเกดเนี่ยคือรูปร่างหน้าตาดีมากอยู่แล้วแต่ว่าเราเอาเรื่องของศาสตร์ความงามครับไม่ว่าจะเป็นการทำศัลยกรรมความงามเล็กๆน้อยๆหรือศาสตร์ของการทำ skin laser แล้วก็ anti-aging ครับมาช่วยให้คนที่สวยอยู่แล้วรูปร่างดีอยู่แล้วเนี่ยให้มีรูปร่างที่ดียิ่งขึ้นครับซึ่งคุณลูกเกดก็ตอบโจทย์มากครับเป็นคนดูแลตัวเองดีอยู่แล้วครับแล้วเราก็เอาเรื่องของการศัลยกรรมดูดไขมันนะครับทำเป็น
ค่ะ
sexy line ครับทำให้รูปร่างดียิ่งขึ้นด้วย
ค่ะ พี่เกดความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะในการได้รับเกียรตินี้
โอ้รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะก็อย่างที่คุณหมอบอกนะคะว่าโรงพยาบาลบางมดก็มา 40 ปีแล้วนะคะแล้วก็พอบางมดAesthetic Hospital กำลังจะเปิดตัวนะคะก็ มีโอกาสได้มาคุยกับ คุณหมอค่ะแล้วก็ทีมแพทย์แล้วก็อย่างที่เกดเล่าให้ฟังบนเวทีค่ะก็คือจริงๆแล้วเวลาจะทำอะไรก็ตามเกี่ยวกับร่างกายเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องแบบดูศึกษาให้ละเอียดค่ะเพราะว่าแล้วก็มีแค่ one body one face นะคะเพราะฉะนั้น ก็เล่าให้ฟังได้เลยก็มีหลายๆที่นะคะที่เคยชวนให้เกดไปทำ body อะค่ะหรือไป เนี่ยค่ะไปเก็บเขาเรียกอะไรส่วนเกินของร่างกายแต่ก็ยังไม่ช่วย100%ค่ะแต่พอบางมด Aesthetic Hospital ชวนนะคะก็เนี่ยค่ะ
กล้าเพราะวันนี้แม่มาด้วยซีทรูแบบอวดสัดส่วน
ค่ะเป๊ะค่ะ มาค่ะเดี๋ยวรอ รอบบ่ายนะคะจะซีทรูกว่านี้อีก
โอ้โห
พี่เกดดูแลอะไรบ้างอะคะพี่เกดดูแลอะไรไปแล้วบ้าง ก็ในเรื่องของเอวหน้าท้องนะคะแล้วก็หลังค่ะเพราะว่า ถึงแม้ว่าเกดจะเป็นคนที่ออกกำลังกายมาตลอดเนี่ยค่ะพอเราเป็นผู้หญิงที่เข้าวัย50กว่าแล้วเนี่ยการเผาผลาญของร่างกายเราเนี่ยมันไม่เหมือนเดิม นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย burn ออกกำลังกายให้ตายแค่ไหนเนี่ยมันก็ยังมีส่วนเกินอย่างแผ่นหลังเกดก็ยังหนาอยู่ใช่ไหมคะคุณหมอ คุณหมอก็ตกใจเลยว่าโอ้ เนี่ยเห็นเกดออกกำลังกายใช่ไหมคะแต่ว่าก็เนี่ยค่ะตอนนี้ก็รู้สึกมั่นใจมากกว่าเดิมคือคนจะมองเกดว่าเกดมั่นใจอยู่แล้วนะคะแต่ตอนนี้คือมั่นใจ มากๆเลยค่ะว่า ไม่มีส่วนเกินที่เรารู้สึกพะวงแล้วค่ะ
ก็จะเป็นโปรแกรมเฉพาะที่ออกแบบ เพื่อพี่เกด
ใช่ครับจริงๆการทำศัลยกรรมเนี่ย
ชื่อโปรแกรมนะ
โปรแกรมนี้ชื่อว่าโปรแกรมบางมด Sexy Line with เมทินีครับ
นี่
ก็คือให้เกียรติคุณลูกเกดเลยเพราะว่าการทำศัลยกรรมมันก็ต้องตอบโจทย์สำหรับแต่ละคนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนที่มาปรึกษาเนี่ยหมอก็จะตรวจวิเคราะห์ครับว่ามีไขมันส่วนเกินตรงไหนแล้วก็จะทำอย่างไรให้รูปร่างหน้าตาดีขึ้นครับอย่างการดูดไขมันณปัจจุบันครับเรามีเทคนิคที่ทันสมัยยิ่งขึ้นครับเวลาดูดไขมันเนี่ยจะมีการดูดให้เป็นร่องด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นร่อง 11 หรือว่า Sexy Line ครับแล้วก็สามารถทำให้เป็นกล้ามท้องหรือว่าเป็นซิกแพคได้สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งครับการดูดไขมันณปัจจุบันครับจะมีนวัตกรรมครับที่ทำให้ตัวผิวหนังเนี่ยมันกระชับยิ่งขึ้นด้วยดังนั้นเนี่ยดูดไขมันเสร็จไม่ใช่ย้วยต่อนะครับแต่ว่าทำให้กระชับด้วยเครื่องเขาเรียกว่า RF นะครับหรือว่า Cold Plasma ได้ด้วยอันนี้ครับก็จริงๆแล้วการทำศัลยกรรมทุกอย่างครับก็อยากจะให้เน้นเรื่องความปลอดภัยครับก็แนะนำให้มาปรึกษาก่อนอย่างคุณลูกเกดเนี่ยมาปรึกษาหลายรอบเลยนะครับ
หลายรอบมาก
หลายรอบมากครับยิ่งปรึกษาหลายรอบยิ่งดีครับหมอจะได้ตรวจวิเคราะห์ว่าความต้องการของเราอยู่ตรงไหนแล้วก็ปรับให้แต่ละคนครับเหมาะสมกับการผ่าตัดแต่ละอย่างด้วย
พี่เกด แต่ อะไรเพิ่มเติมเหรอคะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของ upkeep ซะมากกว่าค่ะ คือเวลาเราคนเราเนี่ยถ้าทำหน้า เราก็ควรจะที่จะ upkeep ในเรื่องของการดูแลหน้าเรานะคะ ในเรื่องของการเลเซอร์อยู่เรื่อยๆ การดูแล body เราก็เหมือนกันค่ะ คือแน่นอนนะคะพอทำแล้วเนี่ยก็ต้องออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ แล้วก็อยากจะมาเจอเครื่องที่แบบว่ากระชับอยู่เรื่อยๆค่ะ เพราะแน่นอน กาลเวลามันก็เดินหน้า เพราะฉะนั้นการคล้อยย้อยของร่างกายเรามันก็ต้องมีอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นทำยังไงให้ upkeep ตรงนั้นก็แน่นอนค่ะ ก็จะต้องปรึกษาคุณหมออยู่เรื่อยๆค่ะ
ภูมิใจไหมคะกับหลักห้าแล้วแบบ
แต่ยังแบบเป๊ะอะแม่ ภูมิใจมากๆ เพราะว่าจริงๆแล้วว่าอย่างที่เกดบอกค่ะ คือ ตลอดมาเนี่ยตั้งแต่มีลูกแล้วเนี่ยก็จะมีหน้าท้องท้องน้อยอะค่ะ คือก็จะ burn เท่าไหร่ก็ไม่แบนแผ่นหลังเนี่ยก็เป็นคนที่หนาอยู่แล้วอะค่ะ ก็เลย burn เท่าไหร่ก็ยังไม่บาง ก็เลยพอมีโอกาสที่จะจัดการจุดเหล่านี้ได้ก็ มาเลยค่ะ ก็รู้สึกพอใจดีใจแล้วก็มั่นใจมาก
เป็นแรงบันดาลใจให้คนวัยหลักห้าคนแล้ว มันก็แบบ
ขอบอกเลยว่าไม่มีใคร perfect แล้วการที่เราเองรู้สึกว่าเราอยากจะมีรูปร่างที่เราใฝ่ฝันเนี่ยสมัยนี้อะมันมีตัวช่วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ สาวๆที่รู้สึกเหมือนเกดดูแลตัวเองแล้ว แต่ก็ยังรู้สึกว่าเรายังไม่พอใจกับสิ่งที่เราพยายามที่จะทำเพราะฉะนั้นมาปรึกษาได้ค่ะนะคะที่ Bangmod Aesthetic Hospital ค่ะ เพราะว่า คุณหมอพร้อมที่จะให้คำปรึกษาค่ะ
อืม
สุดท้ายอยากให้คุณหมอฝากถึงความมุ่งมั่นแล้วก็เป้าหมายหลังจากนี้ของบางมดเอสเธติคค่ะ
ครับก็ ฝากนะครับบางมด Aesthetic Hospital ครับเป็นโรงพยาบาลเปิดใหม่ซึ่งเราจะทำให้ครบวงจรเรื่องของความงามครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความงามแล้วก็เรื่องของสุขภาพด้วยนะครับจะดูแลอย่างองค์รวมเลยครับก็ใครที่สนใจนะครับแนะนำให้มาปรึกษาแพทย์เฉพาะทางก่อนครับซึ่งเราจะมีการตรวจวิเคราะห์อย่างละเอียดนะครับแล้วก็แนะนำการทำที่เหมาะสมสำหรับแต่ละคนนะครับสิ่งสำคัญครับถ้าอยากจะทำเรื่องความงามครับต้องศึกษาให้ดีแล้วก็เน้นเรื่องของความปลอดภัยครับทำให้ปลอดภัยที่สุดนะครับถึงจะถูกต้องแล้วก็ได้ผลที่ดีที่สุดแบบคุณลูกเกดนะครับ
ค่ะในอนาคตเราก็จะพร้อมก้าวสู่ในระดับนานาชาติใช่ไหมคะ
ครับและในอนาคตครับก็วางแผนไว้นะครับใน 3-5 ปีครับหมออยากจะพัฒนาวงการของความงามแล้วก็วงการศัลยกรรมความงามของประเทศไทยครับให้เข้าสู่ระดับนานาชาติครับตอนนี้ที่โรงพยาบาลแห่งใหม่ครับเราก็มีห้องประชุมครับที่รองรับคนได้ 300-500 คนนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการประชุม international ครับหมอเชื่อว่าการที่เราแลกเปลี่ยนความรู้กันครับทางการแพทย์เนี่ยมันจะช่วยให้เราพัฒนาไม่ใช่แค่เราอย่างเดียวครับแต่พัฒนาเศรษฐกิจแล้วก็พัฒนาประเทศไทยให้ก้าวสู่ในระดับนานาชาติได้ครับ
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ